ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมปุ้ยนะครับจากคาอีซูซุนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถนะครับอีกหนึ่งรุ่นมารีวิวก่อนส่งมอบกับเจ้าตัว Space Cab นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ตัวนี้จะให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวนี้เราผมจะพามาชม เรื่องของสมรรถนะนะครับแล้วก็ออปชันนะครับหรือต้องการนำมาใช้งานต่างๆเนี่ย ที่มีน้ำหนักบรรทุกเกิน สอง ตันขึ้นไปนะครับถ้าเป็น Space Cab เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเพราะตัวนี้จะได้สมรรถนะแล้วก็กำลังที่ค่อนข้างที่จะ เหลือเฟือนะครับ เหลือเฟือเรียกว่าได้เหลือเฟือเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแรงบิดค่อนข้างที่จะสูงนะครับเวลาเอาแบบทุกหนักเนี่ยเกิน สอง ตันหรือ สาม ตันขึ้นไปเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยออกตัวได้ง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน มากขึ้นนะตัวรุ่นที่เป็น สามจุดศูนย์ ในตัว Space Cab นะครับเกรด S เนี่ย เขาจะได้เรื่องของกุญแจที่เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ นี่เป็นกุญแจรีโมทถ้าเป็นเกรด S ธรรมดาก็จะเป็นกุญแจ เหล็กธรรมดาตอนนี้ก็จะให้เป็นกุญแจที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สมราคานะครับราคาราคาก็ไม่แพงมากนะครับเพิ่มจากตัว หนึ่งจุดเก้า ประมาณ สี่หมื่น แต่ได้สมรรถนะนะครับแล้วก็ได้กำลังเพิ่มขึ้นมา อ่ะนะครับมาดูเรื่องของหน้าจอเห็นไหมครับเมื่อเราสตาร์ทนะครับตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็จะ recheck ตัวเองนะครับตีเข็มหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ทำการ recheck เรื่องของระบบไฟฟ้านะครับสำหรับตัวในรุ่นตัว เกรด S สามจุดศูนย์ นี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ มาตรฐานนะครับแต่หน้าจอตัวนี้ก็สามารถบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นประหยัดน้ำมันเท่าไหร่การใช้นี่อย่างนี้นะครับ นี่รถสามารถวิ่งได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับตั้งปฏิทินได้นะครับ ตั้งเวลาได้นะครับแล้วก็ audio นี่คือใช้งานจริงนะครับ ตั้งจากทริป A ไปทริป B ได้นะครับ นี่ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับกับราคานะครับเพราะรถพวกนี้ส่วนมากออกไปวัยรุ่นชอบเอาไปแต่งเนาะตัวหน้าจอตัวนี้ถึงจะเป็นหน้าจอตัวเริ่มต้นแต่ก็สามารถบ่งบอกค่าต่างๆได้นะครับ ถือว่าพิเศษเลยทีเดียวนะครับ ตัวชุดคอนโซลก็ให้มาเป็นวิทยุหนึ่งดินเหมือนเดิมนะครับ วิทยุหนึ่งดินเหมือนเดิมนะครับ แอร์แบบ full mode แบบนี้ นะครับ พร้อมเกียร์ หก speed เดินหน้านะครับสำหรับเจ้าตัว สามพัน นะครับ ในตัว All New รุ่นใหม่เนี่ยก็จะให้เกียร์มา หก speed นะครับ มีเกียร์ถอยหลังตัว R ตัวนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พร้อมเกียร์ไว้นะครับ ที่เกียร์ห้าและเกียร์หกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการขับรถให้ประหยัดน้ำมัน ก็พยายามใช้เกียร์สูงไวๆนะครับ อัตราทดรอบก็จะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นวงแหวนล็อกนะครับ นี่อย่างเช่นเนี่ยถ้ามุติผมดันไปเงี้ยก็จะเข้าเกียร์หนึ่งละ นะครับ แต่ถ้าดึงล็อกขึ้นนะครับ วงแหวนนี้ขึ้นแล้วก็ดันไปอีกทีนึง สัญญาณเตือนตีดตีดนี่คือเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว safety ตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าหลายท่านถามทำไมต้องมีตัวนี้นะครับ เพราะปกติแล้วตัวรุ่นก่อนเนี่ยครับดันไปเลยนะครับ แล้วมันจะไปเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราต้องการใช้เกียร์ถอยหลังเราแค่ดึงล็อก นะครับ ดึงล็อกนี้ขึ้น ก็จะปลดไปเข้าเกียร์ถอยหลัง สัญญาณไฟเตือน นะครับ ครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับสำหรับเจ้าตัว Space Cab นะครับ สามจุดศูนย์ ตัวนี้ก็จะให้เครื่องยนต์มานะครับ เป็น สามพัน ซีซี นะครับ แล้วก็มีแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็เป็นรหัสเครื่องนะครับ สี่ เจ เจ นะครับ เป็นรหัสเครื่อง สี่ เจ เจ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ สี่ เจ เจ เนี่ยใช้มาค่อนข้างที่นาน แต่นี้จะเป็น Gen สามแล้วนะครับ ก็เรื่องของความอึดความทนนะครับ ในเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ สมรรถนะกำลังสูงๆนะครับ ก็เชียร์เป็นตัว สามพัน ไปเลยนะครับ เพราะตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ เพิ่มตังค์นิดหน่อยจาก หนึ่งจุดเก้า แล้วมาใช้เล่นตัว สามพัน เนี่ย นะครับ ก็ได้เรื่องของทั้งแรงม้าทั้งแรงบิดละนะครับ ถ้าต้องการเอาไปบรรทุกออกตัวดีๆนะครับ ตัว สามจุดศูนย์ แรงบิด นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ค่อนข้างที่จะเพียงพอแล้วครับ หรือท่านใดที่ต้องการไป remap ใส่กล่องนะครับ ก็สามารถทำได้ ตัว สี่ เจ เจ รุ่นนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานมายาวนานนะครับ แล้วก็เป็น เครื่องยนต์ดีเซลตัวหนึ่งของ อีซูซุ เลยครับ ที่สร้างชื่อให้ อีซูซุ นะครับ นี่อันนี้ก็คือรหัสเครื่องนี่ฮะ สี่ เจ เจ สาม นะครับ นี่ สี่ เจ เจ สาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว nameplate นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสรุ่นรถนะฮะ แบบรถรุ่นรถนะครับ แล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลขรหัสเครื่องนะครับ สี่ เจ เจ สาม ที นะครับ ซี เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็เป็นเกียร์นะครับ หก speed เดินหน้านะครับ แล้วก็เป็นเลขเครื่องนะครับ เลขจากตัวถัง นะครับ ก็สามารถดูได้เครื่องตัวถังได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับผมปุ้ยอีซูซุได้นะครับ จากช่องขายลิงก์นะครับเพจไว้ให้นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจกับโปรโมชั่นนะครับ เรื่องของดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ดาว เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนลด สี่หมื่น ห้าหมื่น มีให้พร้อมจัดให้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงรบกวนกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซปุ้ยอีซูซุด้วยนะครับ วันนี้ผมปุ้ยอีซูซุจากคาอีซูซุคงต้องลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ